บอกวิธีเช็คว่า ถ้ามันขาดบ่อยควรเช็คจุดไหนก่อนนะครับนี่มีรอยสายพานกินแบบเงาเงาสะอาดๆนะครับครึ่งเดียวอันนั้นก็คือ ชุดชามที่เสีย สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับเดี๋ยววันนี้พาทุกท่านนะมาเช็ค รถ automatic นะครับหรือว่ารถ ออโต้ที่เราเรียกกันนี่แหละครับ รถคันไหนที่สายพานขาดบ่อยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพา เช็คเบื้องต้นนะครับวิธีเช็คง่ายๆเลยนะครับนี่ดูจากสภาพอันนี้คือสายพานอีกคันหนึ่งนะผมเอามาให้ดูเฉยแต่รถคันนี้มันเป็นของ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์มันยังใหม่อยู่นะครับ อันนี้คือบอกวิธีเช็คเฉยๆนะว่า ถ้ามันขาดบ่อยควรเช็คจุดไหนก่อนนะครับนี่ให้เราถอดชุดหลังมาตัวนี้เลย ถามว่าถ้ารถ ไล่ชามไล่เม็ดมาขาดบ่อยไหม ตัวนั้นก็ มีส่วนนะครับมีส่วนที่ทำให้ขาดนะครับแต่ว่าตัวนี้ จุดที่มันขาดจริงๆเลยคือมันอยู่ที่ชุดหลังนะครับเดี๋ยวนี้ให้เน็ตไอจอนนะครับนี่ช่างทีนะครับช่างทีจัดให้นะครับหาวิธีเช็ค ให้เรามือสองข้างอย่างนี้นะครับ อ่ะกดดูนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ลองโยกดูนะครับถ้าขึ้นลงแบบนี้ ขึ้นลงแบบสะดวกอย่างนี้ครับคือ ไม่ขาดแน่นอนแต่ถ้า มันฝืดวันนั้นลูกค้าเอากลับแล้วเนาะคันที่เป็นฟีโน่เนาะ
ใช่พี่ แบบมันข้างครับ
ใช่พอดึงขึ้นแล้วมันค้างไงครับ แล้วก็จับเวลาจับโยก เราโยกทีละข้างนะทีได้ไหม
ก็แบบ แบบนี้
ไม่ใช่ดึงแบบเมื่อกี้เราโยกทีละข้างได้ไหม อันนี้คือมันของใหม่ไงมันมันไม่โยกแน่นอนคือมันจะเป็นปกติอยู่แล้วแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันเสียมันจะโยกได้มันจะโยกแบบยึกยักยึกยับแบบนี้ได้เลยนะครับอันนี้คือวิธีเช็คนะ ให้ทุกท่านลองไปเช็คดูนะครับใครขาดบ่อยๆอ่ะแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกนะครับคือเปลี่ยนได้อาทิตย์นึงขาดเปลี่ยนอาทิตย์นึงขาดนะครับ ไม่เกี่ยวกับชุดชามหน้านะถามว่าถ้าเดิมๆอ่ะไม่เกี่ยวนะครับแต่ ถ้ามันแบบ เปลี่ยนชามแบบเปลี่ยนสายพานแล้วไม่หายอะไรพวกนี้ครับให้เช็คจุดนี้นะครับด้วยนะครับถามว่าถ้ามองดูแบบนี้มันจะปกติอยู่แล้วนะครับมันจะไม่ขาดดูนะครับมันจะไม่ขาด มันลงสุดใช่ไหม แต่ถ้ามันเสียน่ะ มันจะเป็นที่ตัวนี้ชามสไลด์ตัวนี้ครับมันจะเป็นเม็ดนะมันจะแตกนะครับแล้วก็ร่องมันจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยครับมันจะทำให้ฝืด แล้วเวลามันขึ้นลงนะครับมันก็จะดึงสายพานนะครับแล้วก็จะ สังเกตดูก็ได้นะชามนะครับชามที่ สายพานขึ้นสักครึ่งเดียวเนี่ยตัวนั้น คือตัวนี้เสียนะครับมีรอยสายพานกินแบบเงาเงาสะอาดๆนะครับครึ่งเดียวอันนั้นก็คือ ชุดชามที่เสียนะครับโอเคลองเช็คดูนะครับแต่ตอนนี้รถยังใหม่อยู่นะครับเปลี่ยนแค่สายพานก็พอนะครับ ประมาณนี้นะครับน้องๆลองเช็คดูก็ได้นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ ลองบิดบิดดูดู แบบโยกโยกซ้ายขวา ถ้ามันถ้ามันโยกได้เยอะก็แปลว่าตอนนี้เสียแล้วให้เปลี่ยนเลยนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ถามว่าแพงไหมก็อยู่ประมาณ สองพันกว่าบาทนะชุดนี้นะครับแต่ต้องใช้ผ้าคลัตช์เดิมนะ ประมาณ สองพัน กว่าบาท ถ้าผ้าคลัตช์ด้วยน่าจะอยู่ สามพัน กว่าบาทนะครับสำหรับรถสกูปปี้อะไรพวกนี้ครับแต่ พี ซี ก็ค่อนข้างจะสูงนิดนึงโอเคขอขอบคุณช่างทีด้วยประมาณนี้แหละอ่ะไปต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วิธีเช็คง่ายๆเลยนะครับสำหรับรถ ที่สายพานขาดบ่อยๆเลยนะครับ แบบเปลี่ยนหนึ่งอาทิตย์ขาดสองอาทิตย์ขาดอะไรแบบนี้ครับ ลองเช็คจุดนี้ดูนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ขอบคุณครับ